ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสอง ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ รอบบ่ายวันที่ 24 มกราคม 2567 ค่ะ มีรถไถเข้ามาใหม่ 1 คันนะคะ เป็นตัวยูโร 45 แรงม้านะคะ 4WD ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 62 นะคะ ปี 62 ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนนะคะ ยางสวยๆทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 179,000 บาทนะคะ 179,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบดันดินหน้ากับหางพวนค่ะ มาพร้อมกับรถนะคะ ใบดันดินหน้าก็ยังเต็มๆอยู่นะคะ ราคา 179,000 บาทค่ะ มีเล่มทะเบียนมีชุดโอนให้ครบนะคะ ลูกค้าไปโอนเองนะคะ สตาร์ทเลยค่ะ ค่ะ 45 แรงราคาไม่ถึง 200,000 นะคะ FC ที่รอรถสวยๆ ราคาเบาๆอยู่ คันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้นะคะ 45 แรงค่ะ คันนี้เราขายไปตามสภาพนะคะ ส่วนมีจุดตำหนิอะไรตรงไหน เดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่อแม่ค้าโดยตรงก็ที่ 0880360853 นะคะ 0880360853 ค่ะ ยูโรเทค 45 แรงม้าค่ะ ปี 62 เครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ ถ้า 45 แรงคูโบต้านี้ราคาก็อยู่ 200,000 กลางๆ 200,000 ปลายๆเนาะค่ะ ตัวนี้ไม่ถึง 200,000 นะคะ FC หาสวยๆถูกๆนี่รอเลยนะคะ จะจบออนไลน์หรือจะเข้ามาชมที่ร้านก็ได้นะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ คันนี้เราจัดส่งให้ฟรี 300 กม.นะคะ ยางสวยๆ 4 เส้นค่ะ ตัวนี้พวกของเหลวที่ร้านไม่ได้ทำให้นะคะ แต่มันจะมีไฟค่ะ จะได้ให้ช่างเขาไล่ไฟให้นะคะ ให้ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวมันติดเนาะ ค่ะ ส่วนของเหลวลูกค้าก็ค่อยไปดูแลรักษาเพิ่มเอานะคะ เบื้องต้นรถแห้งดีค่ะ เบื้องต้นรถแห้งดีค่ะ แต่ว่าบางที มันอาจจะมีนะคะ มันอาจจะมีรั่วซึมหรืออาจจะไม่มีค่ะ ลูกค้าก็ค่อยไปดูแลรักษาเพิ่มเติมเอาเนาะค่ะ ค่ะ เครื่องดีกำลังดีนะคะ แต่ว่าพวกช่างอยู่นี่เขาก็อาจจะจับแต่คูโบต้าทุกวันเนาะ พวกรถยูโรรถอะไรมา พวกนิวฮอลแลนด์ พวกจอห์นเดียร์มานี่อาจจะไม่คล่องมือนะคะ ผานก็ ไม่มีใบฉีกนะ ผานสวยอยู่ค่ะ ไม่มีใบฉีก ค่ะ มันมากับตัวรถเลยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ เปิดทำการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงครึ่ง ไม่มีวันหยุดค่ะ มาได้ตลอดเลยนะคะ จบหน้าร้านก็สามารถมาลองขับ ค่ะ มาดูรถตัวจริงได้นะคะ หากชอบ ค่ะ ก็ทำสัญญามัดจำค่ะ วางเงินมัดจำออกสัญญาซื้อขายวางมัดจำให้นะคะ แล้วก็นัดวันกันรับรถค่ะ ลูกค้าจะรับเมื่อไหร่อะไรยังไง สมมติว่าคันนี้จบอยู่ที่ 175,000 บาทค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆแม่ค้าก็จะให้มัดจำแค่ 5,000 ค่ะ ส่วนอีก 170,000 ค่ะ ก็จ่ายที่บ้านนะคะ ตอนที่รถไปถึงค่ะ ส่วนออนไลน์ค่ะ ออนไลน์ เช็คร้านค้า เช็คแม่ค้าได้เลยนะคะ หน้าร้านเรามีจริงค่ะ ขายจริงส่งจริงมีทั้งหน้าร้าน มีทั้ง Facebook มีทั้งช่อง YouTube ค่ะ ใช้เบอร์ แค่ 2 เบอร์นะคะ เบอร์เจ๊จะเป็น 0880360853 ส่วนเบอร์เฮียก็จะเป็น 0850876581 ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ สามารถแอดไลน์ขอชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าทักแชทข้อความของ Facebook ค่ะ Facebook วอแหวนจุดเจริญแท็กเตอร์นะคะ Facebook วอแหวนจุดตามด้วยเจริญแท็กเตอร์ค่ะ ก็จะเด้งหน้าเฟซของแม่ค้าขึ้นมานะคะ ตำหนิ ตัวไฟเดี๋ยวทำให้นะคะ ตัวไฟเดี๋ยวทำให้ แล้วมันจะมีตัวโช้คนะคะ โช้คตัวนี้แม่ค้า ไม่มีที่ร้านนะคะ มันเป็นโช้คยาว ค่ะ ตัวโช้ค ระบบหม้อน้ำปกติดีนะคะ ได้แบตใหม่1ลูกนะคะ โช้คแม่ค้าน่าจะหาซื้อให้ไม่ได้นะคะ ขายไปตามนี้เลยเนาะ ค่ะ เครื่องไม่มีอายนะคะ เป็นเครื่องยนต์4สูบค่ะ ภายในห้องเครื่องก็ยังดีๆสวยๆอยู่นะคะ คันนี้ยังไม่ทันล้างแบบลงน้ำยานะ ล้างแค่เป็น ล้าง ฝุ่นล้างอะไรเฉยๆค่ะ เป็นล้างน้ำเปล่าเฉยๆนะ ค่ะ ส่วนพวกระบบเกียร์ ไม่มั่นใจ <laughs> แม่ค้าบอกฮู้เรื่องว่ามันเป็นเกียร์แบบไหนค่ะ เบาะ เป็นแบบนี้มานะคะ เดี๋ยวดูล้อให้หน่อย ลูกหมากหลวมนะคะ ส่วนตัวล้อแน่นอยู่ค่ะ ลูกปืนล้อแน่น ลูกหมากหลวมนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้ก็ลูกหมากหลวมนะคะ ส่วนล้อแน่นดีค่ะ ชุดโฟวิน ค่ะ ชุดโฟวินก็ดีนะคะ อันนี้มีการเปลี่ยนโซ่เข้าไป2เส้นนะคะ2ฝั่ง PTO ปั่นหมุนทำงานปกติอยู่นะคะ ค่ะ ตรงนี้เห็นมันมีตัวน้ำมันซึมนิดนึงนะคะ เป็นตัวปั๊ม control นะคะ ปั๊ม control ใบมีดค่ะ ส่วนล้อหลังทั้งสองฝั่งแห้งดีนะคะ หลังคาไม่มีแตกค่ะ ฐานค่ะ ก็สวยดีนะคะ ไม่มีแตกค่ะ ไม่มีใบฉีกใบแหว่งนะคะ 179,000 บาทค่ะ ยูโรทิก ขนาด 45 แรงม้าค่ะ
นี่ก็สองบวก บวกสี่
ค่ะ
เดินแปดถอยแปด
ค่ะ ตัวนี้ถามช่างเขาแล้วนะคะ 45 แรงเขาบอกว่าเป็นเกียร์ 8x8 นะคะ หน้า 8 หลัง 8 นะคะ สวยๆค่ะ คันนี้สภาพยังสวยๆนะคะ 179,000 บาทค่ะ ท่านไหนสนใจ ดูบูทคานให้หน่อย ดูบูทคานให้นะคะ บูทคานมีหลวมนะคะ บูทคานมีหลวมค่ะ ส่วนบูทใบดันนี้ก็ถือว่ายังแน่นอยู่ค่ะ บูทใบดันได้อยู่ แต่ว่าบูทคานหลวมค่ะตำหนิเจอเท่านี้นะคะ ค่ะ ท่านไหนสนใจโทรมาหาแม่ค้านะคะ 088-036-0853 ค่ะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ